นี่นะคะ สวัสดีพี่น้องชาว JTR ทุกคนนะคะ วันนี้เป็นครั้งแรกของเราที่มาสัมมนา อ่าที่ที่ที่มีวิทยากรมานะคะ วันนี้เป็นครั้งแรกของเรา เดี๋ยวดูผลงานว่าถ้าเกิดว่าทั้งปีนี้โอเค ก็เดี๋ยวปีต่อๆไปก็คงจะได้จัดกันอีกนะคะ เป็นไงบ้างคะ ระหว่างนั่งรถเรานัดสิบโมงเนาะ
สวัสดีน้องๆทุกคนนะ วันนี้อาจจะเป็นทางการนิดนึงนะครับปกติเรามาเนี่ยเราก็จะ เอ่อมาถึงก็เที่ยวเที่ยวเที่ยวกินกินกินแล้วก็กลับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่าครั้งนี้อาจจะเป็นทางการนิดนึงก็คือเอ่อ อาจจะมีการกระชับความสัมพันธ์อะไรต่างๆนะฮะซึ่งจะเป็นหน้าที่ของทาง ผู้ผู้ผู้มีความรู้เกี่ยวกับทางด้านนี้นะครับเป็นเป็นเป็นผู้ดำเนินการให้เรานะฮะ เราก็ ให้ความร่วมมือนะครับกันทุกคนนะเพื่อ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับตามสโลแกนที่เรา ตั้งไว้ในครั้งแรกอยู่ไหนไม่รู้
หน้าห้องเราอยู่ไหนอาจารย์
ป้าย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 อยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวต้องถ่าย
นะ แล้วอ่า
คือป้ายป้ายใหญ่กว่าฉาก
นะครับ อืม อ่า อ่าแล้วก็ใครที่ เอ่อ ดำอยู่แล้วนะฮะอย่าอย่าไปตากแดดมากแดดแรงนะครับช่วงนี้
นับสอง นับสาม หนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่เปลี่ยนคู่หาคู่ใหม่ ใครก็ได้ใกล้ๆ ต้องโชว์เพราะว่าเรามองหาไม่เจอเตรียมตัว นับหนึ่ง นับสอง นับสาม นับสี่
Holy moly, moly, moly.
ทำงานมีขั้นตอนเหมือนกันเกิดการทำงานพร้อมกันหรือเรียนแบบกันเป็นระบบเห็นไหมแต่เมื่อสามารถสับเปลี่ยนทำงานคน เราก็สามารถทำกับคนอื่นได้ไหม ได้ ทีมที่ดีก็คือไม่ว่าเราอยู่ตำแหน่งไหนส่วนงานไหนก็ทำงานกับคนอื่นได้ เพราะเรามีเป้าหมายร่วมกันโอเคไหมตรงนี้คราวนี้เราจะเริ่มแบ่งสมาชิกเป็นสี่กลุ่มนับหนึ่งสี่หนึ่งสองดื่มกินและมีสาระประโยชน์ความรู้ความสุขเราเป็นผู้สร้างไม่มีใครสร้างให้เราได้ฉะนั้น เราหัวเราะเราเต้นเราเปิดใจแปลว่าความสุขมาจากใครเป็นผู้สร้าง พวกเราให้ความร่วมมือและสร้างจริงไหมคะงั้นวันนี้ต้องมันสุดๆใช่ไหม ใช่งั้นปรบมือพวกเราทุกคนด้วย JTR แต่มันเต็มที่ปล่อยได้เต็มที่เลยงั้นหลักการสำคัญ one team one team ทีมเดียวกันดูจากเสื้อสีเดียวกันได้หรือไม่ ไม่ได้มันต้องดูจากอะไร ผ้าพันคอเอ๊ะทีมอะไรวะเนี่ย เมื่อกี้พอไม่มีผ้าบอกว่าพวกเราเสื้อสีเดียวกัน ใช่เปล่า จริงๆแล้วเราต้องบอกว่าวันทีมเราคือบริษัทของเราชื่อบริษัท เรามีสัญลักษณ์เสื้อมาวันนี้คือสี แต่เราแบ่งหน้าที่เป็นสีสีโอเค
อยากเป็นให้ไหมอันนี้จะเสกให้พี่มารักนะหนู จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะเป็นไม่ไหว หนูไม่
อารมณ์ร่วมได้ดูหน้าเขาสิ
ก็แค่ผู้ชาย จะท่องคาถาว่ารักให้รักให้รักให้หมดใจขอเสกให้รักได้
อ๋อดังเห็นดาวแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้เป็นไม่รู้ อยากเป็นให้ไหม ให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะเป็นไม่
เอาให้จบ
ท่องคาถาว่ารักให้รัก
น่ารัก
ให้หมดใจขอเสกให้รักได้
โอเคปรบมือให้ด้วย เอ่อ โทษนะคะ น่าจะมาจากคนละชาติ
ถ้าเอามือมาแตะที่หัวแล้วมาแตะที่ตัวแล้วมาแตะที่ แตะนั่นแตะนี่แตะไหนไม่ว่าแตะคอใครก็ระวังที่ ทุกส่วนมันสัมพันธ์กันหมดถ้ามองและอยากจะสนก็ระวังที่ แต่หัวแต่ไหล่แต่ตูแต่ละอย่างมาลุกกระโดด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 แน่เฮ้ย เข้าไป ในผับมีแต่สาวสวยสวย จับเลยจับเลยจับเลยเฮ้ย เต้นอยู่ในผับเห็นผู้ชายหล่อหล่อเอ้า จับเลยจับเลยจับเลยเฮ้ย ออกมาจากผับมีแต่หน้ามอมอ จับเลยจับเลยจับเลยเฮ้ย เอ้าหัวเอ้า รับกันว่า หัวไหล่
หนึ่งนาที
หัวไหล่
อีกครึ่งทาง
หัวไหล่
รักษาความดีเอาไว้
หัวไหล่มาตึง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 โอ้ยโอ้ย เดี๋ยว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  วัดวัดวัดแต่เมื่อตอน
ขอกล่าวถึงเกมกิจกรรมที่ผ่านมาเมื่อสักครู่นะครับว่าได้อะไรบ้างนะครับ สิ่งแรกเลยนะครับ ก็เห็นถึงความสามัคคีนะครับ อย่างที่สองการวางแผน สาม ทุกครั้งนะครับที่เราได้เล่น
ขนาดวางแผนแล้วยังโดนหกทีเลยนะ
แล้ว ลูกโป่งเนาะมันก็ตกถึงพื้น และเราก็หยิบลูกโป่งนั้นทำขึ้นมาใหม่ อันนี้จึงแสดงเห็นว่าความผิดพลาดอะไรก็ตามนะครับ เราสามารถที่จะทำมันขึ้นมาใหม่แล้วเสมอ อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ดีมากครับ
โอเคปรบมือด้วยค่ะกองต่อมา
อ่าจาก กิจกรรมที่ร่วมเมื่อสักครู่นะคะ ก็ มองในเรื่องของหนึ่งความสามัคคีสองความร่วมมือความร่วมด้วยช่วยกันนะคะ อ่า เขาก็พูดไปแล้วอะเนาะ
อ่าเว้นให้เพื่อนทำหากินต่อเขาบอกว่าพอพออ่ะปรบมือให้ด้วยค่ะตัวแทน
ที่ร่วมทำเมื่อกี้ก็ทำให้เรามีความสามัคคีกันค่ะ แล้วก็มีความเป็น อันหนึ่งอันเดียวกันช่วยเหลือกันไม่ให้ลูกบอลตกก็ ทำให้เรารักกันมากขึ้นค่ะ
อ่า เอ๊ะรักกัน
จุภารัตน์งามนุชนะคะ ตัวแทนของสีเหลือง จากกิจกรรมเมื่อสักครู่นะคะ ก็อย่างที่ทุกๆทีมได้กล่าวไปก็คือ การมีความสามัคคี ความร่วมมือ ทุกๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมหรืองานถ้าขาดถ้าขาดความสามัคคี
มือขวามือขวา
ขาดความร่วมมืออันหนึ่งอันเดียวกัน ทุกๆอย่างมันก็จะไม่ประสบผลสำเร็จนะคะ เหมือนอย่างที่กิจกรรมเราทำวันนี้ ทุกทีมร่วมมือ ก็ประสบผลสำเร็จอาจจะมีผิดพลาดบ้าง แต่ก็สำเร็จไปได้ด้วยดีค่ะ
โอเคปรบมือให้ด้วยว่ามีความสามัคคีโอเคไหมตรงนี้แล้วมาดูเจาะลึกข้างในที่อาจารย์เอ๋ได้วิเคราะห์ไว้ให้การจะมุ่งสู่ความเป็นเลิศเราต้องทำงานร่วมกันเมื่อกี้นี้ ร่วมสุขร่วมทุกข์จับมือรักษากฎดูแลแก้ปัญหาแต่สุดท้ายมันจะมีหลักการอยู่ห้าข้อหนึ่งถ้าทุกคนในวงกลมที่เล่นเดาะลูกโป่งพร้อมจะพัฒนาและเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นหมายถึงเมื่อกี้ครั้งแรกที่เล่นขามันสั้นยกไม่ไหว นะใครใช้เอฟเฟกต์ เราก็ รอบที่สองก็ต้องไปจับมือเปลี่ยนจุดมุมเพราะว่าตรงเนี้ยมันดึงกันโอเคไหมตรงเนี้ยคือการปรับปรุงแก้ไขวิธีการทำงานที่ทุกคนทำมาอยู่จริงไหมคะมีกระบวนการสอง
ตุเรงตุเรงตุเรงที่เธอจะมาทำอย่างนี้นั้นนึกว่าตัวเองดีแค่ไหน ที่เธอจะมาทำให้ใจนะใจของฉันมันแจงไว้มันทางไว้เธอมาทำไม่เคยจำไม่เคยคิดว่ามันนะดีที่เธอทำแต่ใจของฉันมันเริ่มทนนะต้านทานร้อนรันมีนานๆมันไม่อารมณ์ไม่มีนะเงินไม่มีนะเท่าที่มีโจเองก็แค่ใจให้เธอไปแต่เธอเอาไปทำอะไรเอาที่ไหนเมื่อไรอย่างไรจะทำอะไรเอามาว่าเฮ้ย ไปลอยทะเลไปลอยทะเล คนใจโลเลคนใจโลเล ว้าว เอาเฮ
ตะเกียบกับลูกกลมๆเหมือนเราคีบลูกชิ้นครับติดบ้างไม่ติดบ้างมันก็ล้ม
ใช้เทคนิค
ใช่
อ่าโอเคอ่ะปรบมือให้มาด้วย นะ อาจารย์บอกว่าให้รับผิดชอบในหน้าที่ของตัวเองธงต้องมีหน้าที่ของธงโอเคไหมตรงนี้และมองเห็นธงทำหน้าที่ตัวเองได้ดีสามกลุ่ม ดีก็คือโบกธงจริงๆไม่ยุ่งกับชาวบ้าน นะมีธงอยู่สีเดียวยุ่งเรื่องชาวบ้าน คือคือเขา คือเขาต้องมีหน้าที่เขาแต่ถือเฉยๆอ่ะฉะนั้นสามกลุ่มเนี้ยได้ธงเพิ่มอีกสิบเหรียญนะคะ บอกแล้วว่าทุกคนมีหน้าที่ทำหน้าที่ผมไม่ได้ผิดหรอกเขาพยายามจะไปช่วยเพื่อนแต่ภาษาชาวบ้านเรียกว่า <laughs> อุตส่าห์ไม่พูด บอกแล้วให้ทำหน้าที่ตัวเองดี
น้องคะพี่อยากจะรู้จริงเชียวเธอมาคนเดียวใช่ไหมล่ะ ตรงนั้นยังว่างอยากยืนข้างๆต้องทำยังไงดีนะ มองตาแวบเดียวก็สุดจะเสียวไม่อยากเลี้ยวไปมองใครใจมันผ่านก็วนก็วายนี่รู้ไหมคะแค่เพียงสบตาแล้วเธอมองมาใจฉันก็หวั่นไหวเดินตกหลุมรักเธอจนขาแพลงหมดแรงจนเดินไม่ไหวเธอฮอตจริงๆแค่อยู่นิ่งๆหุ่นเธอเป็นอย่างกับนางสาวไทยเป็นไอติมฉันคงละลาย
แน่ใจหรือเปล่าพูดมาแน่ใจหรือเปล่า แน่ใจหรือเปล่าพูดมาแน่ใจหรือเปล่า แน่จริงหรือเปล่าพูดมาแน่จริงหรือเปล่า แน่จริงหรือเปล่าฉันไม่ใช่คนหูเบา
โอ้แม่คนตางอนลีลาของหล่อนช่างเหลือร้ายยามเธอโยกย้ายสายเอวทำให้ผู้ชายหัวใจละลายบอกเลยเป็นคนธรรมะร่างกายอย่าปะทะอดใจไม่ไหวฮอร์โมนมันพรุงปรี๊ดอยากจะเช็ดเข้าไปใกล้ๆนั่นแน่
ทุกงานที่รับมอบหมายครับเต็มใจหมดเลยครับ
อ่าส่งต่อส่งต่อ
อะไรที่มันดูเท่ครับ
พูดพูดพูดจากความรู้สึกตัวเองเลย
เหมือนกันครับ
อะไรวะ ก็เหมือนที่พี่เขาพูดค่ะเขาก็ สั่งงานอะไรมาก็เต็มใจทำ
รับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
โอ้ดูดีมากเอกแหม
ก็ได้รับมอบหมายอะไรมาแล้วส่งต่อให้เพื่อนร่วมงานไปตั้งใจค่ะ
รับมอบหมายงานอะไรมาก็เต็มใจ
นึกนึกนึก เอ้า
เดี๋ยว เดี๋ยวยังไม่ตอบพูดไม่ได้
พูดไม่ได้
ทำได้หมดครับ ถ้าได้ตังค์
ไอ้นี่ตัวจริง
ทุกงานเลยค่ะ
ทุกอย่าง
ขอคำถามอีกสักรอบได้ไหมคะ
อยู่ที่ทำงานเนี่ยอะไรที่เรารู้สึกว่าเต็มใจในการทำงานเต็มใจในการที่เขามอบหมายงานมีหน้าที่อะไรบ้าง
ตอบให้ดีนะตอบให้ดีนะ
มึงอย่าเบรกดิ ก็ทำหน้าที่ ดูแลรับผิดชอบงานแทนน้องๆนะคะทุกคนค่ะ
อ่าเต็มใจนะรับภาระ
ทำให้ดีสุดครับ
นี่
เต็มใจทำตามหน้าที่ที่ได้รับ
ไม่ได้ยินเลย
เต็มใจทำตามหน้าที่นะคะที่ได้รับมอบหมาย
เจอเจอเพื่อนร่วมงานที่ดีทำงานมีความสุขค่ะ
อ่า ได้เพื่อนที่ดี
ทุกอย่างที่ได้รับมอบหมายค่ะ
ทำทุกอย่างเพื่อได้เป้าหมาย
เต็มใจทำตามหน้าที่ค่ะ
เต็มใจเต็มใจ
อ่า
ครับดีครับทำให้ดีตามท้ายเต็มใจ
เต็มใจและภูมิใจในสิ่งที่ทำครับ
อ่า ทำเต็มใจทำหน้าที่ของตัวเองนะ
ใจทุกอย่างครับภูมิใจที่พลังใบครับ
อ่ะปุ้ม อะไรนะครับ
ที่ทำงานมีอะไรที่ทำด้วยความเต็มใจไหม
เต็มใจทุกอย่างครับ เพื่อเพื่อทุกอย่างออกมาดีที่สุด
อ่า
ทำตามหน้าที่ค่ะ
หน้าที่เราคืออะไร
ทำหน้าที่ของเราที่ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็อันดับแรกก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนเต็มใจทำทุกอย่างค่ะ
ทุกงานที่รับมอบหมายค่ะ ก็ถ้าหัวหน้ามอบหมายงานอะไรให้ก็เต็มใจที่จะทำค่ะ
ภูมิใจครับ
ภูมิใจใช่ไหม
ภูมิใจครับ ทุ่มเทมากๆครับ
ตั้งใจแล้วก็เต็มใจในการปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ค่ะ
เยี่ยมมาก
ช่วยทำงานให้เหมือนกับช่วยคนในครอบครัวครับ
ดูดี หล่อเลย
ครับ
อะไรอ่ะ
อ๋อภูมิใจครับผมภูมิใจครับที่ได้ทำงาน
โอเคดี
เต็มใจและเต็มที่ในหน้าที่ของตัวเอง
รับผิดชอบงานในส่วนที่ตัวเองดูแล
เท่จริงเลย
จริงหรือเปล่า
ฮะ มึงไม่คิดจะพูดอะไรเลยเหรอส่งปีกเลย
ไม่รู้มันไม่รู้
โอ้
อ่ารอฟังอยู่เนี่ย
แหมเจาะเจาะจงมาที่เราเลยเนาะแหม เออผมก็ ไม่ได้มีอะไรพูดมากนะแต่ผมก็อยู่กับบริษัทนี้มานานมาก
แต่ก็พูดมาก
ก็คือ ทำทุกอย่างเพื่อ JTR ได้ทุกอย่างครับผม
โอเค
ทุกอย่างที่เป็นหน้าที่ของ
เดือนนี้ลืมไปแล้วนะเจ๊
ครับก็ดูแลรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองให้ดีขึ้นครับ
เดี๋ยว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 ให้ดีนะพี่ป้า
ดี
ทำในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ได้รับมอบหมายให้ดี แล้วก็ประสบผลสำเร็จให้ได้ในทุกๆงานค่ะ
นี่จบสวยอ้าวปรบมือให้ด้วยนะคะยกตัวอย่าง
ทำแล้วเต็มใจบริษัทเพื่อลูกน้อง
อ่าครับ
เพื่อบริษัทเพื่อลูกน้องมีอะไรบ้าง
ครับ ทุกวันนี้นะครับที่ทำที่พยายามสร้างสร้างสร้าง JTR ให้เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับก็เพื่อเพื่อพวกเราทุกคนนะครับเพื่อพวกเราทุกคน หมายความว่า พวกเราทุกคนยังมีงานทำที่มั่นคงนะครับไปข้างหน้าอย่างมั่นคง แล้วก็ตัวพี่เองก็พยายาม สร้างพยายามหาพยายามพยายามพัฒนาให้ให้มันโตขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆทุกปีทุกปีนะครับเพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้อยู่อย่างมั่นคงไม่ต้องกลัวตกงานนะ แล้วก็สามารถที่จะฝากชีวิตไว้กับ JTR ได้นะครับ
โอเคขอบคุณมากค่ะ
นี้ก็พี่ผู้ชายพูดหมดแล้วเนาะพี่เป้พูดหมดแล้วเจ๊ก็ไม่มีอะไรจะพูดก็คือ พยายามหาอะไรที่ที่พนักงาน อยากได้เข้ามาให้อย่างเช่นขาดเหลือเงินทองอะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่ต้องยืมเจ๊นะเอาแบงค์มาให้แล้วนะ เจ๊เอาแบงค์มาให้ดอกเบี้ยถูกแล้วนะทุกคนโอเคแล้วเนาะก็พยายามหาสิ่งดีๆเข้ามาให้ทุกอย่างนะคะ
โอเคปรบมือให้กำลังใจกันด้วยค่ะ ใจ ภูมิใจ ทำงานตามหน้าที่รู้จักหน้าที่ตัวเอง โอเคไหมไอ้ตรงเนี้ยนะคะแต่อาจารย์เอ๋จะเพิ่มนิดนึงค่ะท่านผู้นำสองท่าน จริงๆแล้วทุกคนน่ะ อยู่ในองค์กรน่ะเรารู้จักหน้าที่ตัวเองแต่หัวใจขาดนิดนึง จริงๆแล้วเราต้องรู้จักเอื้อหน้าที่ต่อผู้อื่น เพราะการเอื้อหน้าที่ผู้อื่นคือหนึ่งเรารับผิดชอบหน้าที่ตัวเอง เมื่อกี้ จับ เชือก หน้าที่ฉันจับเชือกฉันก็คือจับแค่เชือกแต่คุณน่ะเอื้อหน้าที่เพราะคุณรู้ว่าจะถูกดึงหน้านี้คุณก็ไปตามเพื่อให้งานมันสำเร็จการเอื้อหน้าที่ก็คือการร่วม ที่จะรับผิดชอบต่อหน้าที่อื่นถึงแม้ไม่ใช่หน้าที่หลักของเราแต่มันคือหน้าที่ที่ทำให้งานสำเร็จภาพแกะก็คือภาพขององค์กรรวม จริงไหมถ้าคนบอกทำแต่หน้าที่แต่หน้าที่ไม่ได้ไม่ใช่หน้าที่ฉัน ก็จบเฮกันทุกบริษัทสิ ถูกไหมคะฉะนั้น ถึงมีหน้าที่หลักที่เราทำแต่สุดท้ายเราต้องรู้จักเอื้อเฟื้อเอื้อหน้าที่รับโทรศัพท์แทนกันได้ ดูงานรับผิดชอบงานแทนกันได้นี่คือการเอื้อหน้าที่โอเคไหม
ไม่มีไม่มีไม่มีหมด ไม่มีไม่มีไม่มีตั้งแต่ตอนนั้นมาตอนที่ฉันเด็กๆอยู่แล้วฉันก็ไม่แล้วก็จะรู้ว่าจะคำรักกันที่เขามีก็รักแต่มีประมาณจะเป็นสไตล์ที่ไรก็รักกันแต่ที่ฉันก็ชอบมาก ก็มีอยู่เรื่องเดียวที่จะซึ้งเป็นคงอยู่ที่เขาว่ารักไว้พวกเรารักอารมณ์ก็ให้ก็บอกกับแม่ที่พูดถึงกับในให้กับโจอีรักที่พวกเขามีมหาศาล อ่าฮะ โอเค ทำร้ายใคร เดี๋ยวแข็งแรงนะรับรองได้เอาไป ถ้าเคยได้ยินช่วยเฮียหน่อยแล้วรักรักเธอไม่มีหมด ไม่มีไม่มีไม่มีหมด ไม่มีหมด ไม่มีหมด ไม่มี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 
ปากพูดหรอกว่าเราร่วมแต่พฤติกรรมเป็นการแสดงฉะนั้นเราไม่ฟังหรอกว่าใครจะพูดดีแค่ไหนว่าฉันร่วมมือนะนู่นนี่นั่นแต่จริงๆดูพฤติกรรมคนดีกว่าพูดไม่เก่งแต่รักหมดใจดีกว่าเนาะตรงนี้และสาม แฮน มือลงมือเมื่อกี้มีการลงมือทำไหมคะ ประกอบด้วยคนที่ทำหน้าที่หลากหลาย เช่นหนึ่งคนส่งลูกบอลก็มีหน้าที่ในการส่ง คนที่รองรับลูกบอลก็เป็นที่การรองรับแล้วก็ส่งให้คนลูกบอลรู้ว่าจะส่งงานให้ใคร รับงานจากใคร คนที่อยู่ตรงกลางก็คือคนที่เลี้ยงลูกบอลก็จับผ้า แล้วก็รู้ว่าควรจะ ทำงานแบบไหนเพื่อให้งานสำเร็จตามเป้า เป้าที่เราต้องการ คนที่เลี้ยงลูกจะรู้ด้วยกันคือเป้าที่หลุมที่เรากำหนดไว้จริงป่ะ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนนึกว่าฉันเอาใกล้ฉันอย่างเดียว งานสำเร็จไหมคะท่าน ไม่สำเร็จ ฉะนั้นบริษัทจึงต้องมีเป้าหมายหลักขององค์กร นี่คือหลักสำคัญให้เราเดินทิศทางเดียวกัน ฉะนั้น Head Heart Hand สร้างความผูกพัน เพราะความผูกพันจะสร้างความสำเร็จในการทำงาน